สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวงานมุ้งลวดแบบเพิ่มกรอบค่ะ หน้างานจะเป็นแบบนี้นะคะ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นห้องครัวที่เราจะเดินออกไป ลูกค้าต้องการงานมุ้งลวดที่กันยุงด้วย และก็ป้องกันเล็บน้องแมวข่วนด้วย เนื่องจากลูกค้าเลี้ยงน้องแมวนะคะ แต่พื้นที่ตรงนี้กระจกอลูมิเนียมจะไม่มีรางเดี่ยวอยู่ด้านล่าง ที่เราจะสามารถใส่ประตูมุ้งลวดบานเลื่อนได้เลย ดังนั้นการทำงานมุ้งลวดจะต้องเพิ่มกรอบขึ้นมา เพื่อให้มีพื้นที่สำหรับประตูมุ้งลวดที่เลื่อนได้ทั้งซ้ายและขวานะคะ หน้างานจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นกรอบอลูมิเนียมนะคะ เป็นสีดำนะคะ เป็นกล่องนิ้วคูณนิ้วแนบไปเลยแบบนี้ 4 ด้าน แบบนี้เลยนะคะ งานมุ้งลวดจะเป็นประตูมุ้งลวดที่วางอยู่ไว้ในรางเดี่ยวด้านล่างนี้นะคะ เหมือนในรูปจะมีรางเดี่ยวอยู่ เพื่อให้ล้อของประตูเลื่อนได้ เพราะว่าเราเพิ่มกรอบมาแล้วนะคะ การใช้งานจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะมีมือจับให้อยู่นอกในนะคะ เหมือนในรูปเลย มีคิ้วกันยุงอยู่ด้านหลังนะคะ ตัวยางกันยุงอยู่ด้านหลังนะคะ เหมือนในรูปจะเป็นยางกันยุงตรงนี้ กันยุงกันแมลงบินเข้ามาด้านนี้นะคะ ยางตัวนี้จะดูดไปกับกระจกจะเลื่อนได้แบบนี้นะคะ อย่างนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีบ้านที่มีประตูกระจกอลูมิเนียมที่ไม่มีรางเดี่ยวใส่มุ้งลวด เข้ามาดูงานเราค่ะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการนะคะ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิวประตูมุ้งลวดเพิ่มกรอบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ